อยากให้ปัญหานี้ยุติอะ เราควรจะเข้าไปคุยกับคุณพ่อนะคะ
พ่อสวัสดีจ้ะ
เออ หายไปเลยนะแก
งานยุ่งอ่ะพ่อ นี่พ่อฉันซื้อของใช้จุกจิกมาฝากพ่อนะพ่อจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกไง
ทีหลังไม่ต้องหรอกนะ แค่แกมาเนี่ย พ่อก็ดีใจแล้ว เออ แล้วก็แกเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันหรอก แต่แค่โอนเงินเข้าบัญชีให้ทุกเดือนไม่ขาดก็โอเคละ เขาดีกับฉันแค่ไหนฉันก็จะดีกับเขาแค่นั้น แต่ที่เขาเคยร้ายกับฉัน เขาก็จะต้องเจอเอาคืนมากกว่า
นี่แกคิดจะทำอะไรอะ
จากเมื่อวันที่ได้พบเจอ ก็มีเธอภายในหัวใจ คือเธอที่ทำให้ฉันเข้าใจทุกอย่าง และในวันที่ฉันท้อใจ ยังมีเธอเคียงข้าง ร่วมเดินทางกับฉันไม่เคยห่างไกล และในการเดินทางของเรา
หลักทรัพย์ถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
ก็ได้เจอเรื่องราวมากมาย
ลูกค้าคงกลัวเราจะไปไม่รอด
อาจทำให้มีรอยยิ้มและรอยน้ำตา
ก็เลยแห่มาถอนเงินคืนหมด
แต่ถ้าให้พี่ขอตอนนี้นะพี่คงขอให้ท่านช่วยคุ้มครองมุกกับลูก
ไม่ว่าเราต้องเจออะไร ใจฉันจะรู้ว่า รักของเธอจะสำคัญเกิน
ต้องอธิษฐานขอให้ท่านคุ้มครองเราทั้งสามคนค่ะ
และพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
พี่จะขอ
จะจับมือกันไว้อย่างนี้
ล่อให้อามาที่นี่
ฉันเป็นเมียคุณนะ
ต่อให้เจอ
คุณมาใช้ให้ฉันทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้วะ
มีสองเราที่คอยเข้าใจ
ฉันรักอามนะ
ไม่ว่า
รักมาตลอดอะ
วันนี้
ทีหลังจะทำแบบนี้อีกนะ
เดี๋ยวนี้กล้าบุกรุกถึงห้องกูเลยเหรอวะฮะ
อยากให้เธอยังเป็นเหมือนเดิม